สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run OvenBreak วันนี้เราก็อยู่กับน้อง Hello Kitty นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันนะครับลืมชื่อมาไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน M และ1เป็นเซตเครื่องยนต์แล้วก็ต่างหูแล้วก็สมบัติไข่คือเราเน้นทำแต้มแบบ จัดๆเลยผัด2ได้เป็นบูพายจริงๆแล้วบางคนจะบอกโอ้พี่บูพายแล้วเหรอเอาจริงๆเนี่ยเซตนี้ผมไป test ทั้งบูพายแล้วก็ซินนามอนมาแล้วอะครับผม test ไปอย่างละ2ตาผมปรากฏว่าบูพายแต้มมันดีกว่านะถึงแม้ว่าจังหวะมันจะรู้สึกแบบอีหยังวะหน่อยๆแต่แต้มโดยรวมก็ยังดีกว่าเราก็เลยน่าจะได้เห็นบูพายกันอีกต่อไปนะครับเซตนี้เนี่ยเราก็จะเป็น special ตัวที่2แล้วในช่องเราหลังจากอัปเดตเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยลงดอยก็เป็นคุกกี้เกต special นะครับแต่ดอยมันยังสามารถหาได้อยู่นะครับก็คือเติมบัตรร้านคุกกี้แลนด์แต่ไม่สามารถหาได้โดยตรงแต่อย่างคิตตี้มิมมี่เนี่ยตอนนี้อัดคลิปนี้คือมันหาไม่ได้แล้วจริงๆผมว่าอาจจะมีบางส่วนที่อยากรู้ว่ามันทำแต้มได้ดีไหมเพราะว่า patch นี้มันได้ขึ้นชื่อว่ามันปรับทุกตัวจริงๆขนาดแบบว่าตัวแบบว่าอะไรเจ้าหญิงแต้มอย่างดีเลยก็มาดูกันว่า special ที่โอ้โหเรียกว่าเป็นตัวที่แสนแพงผมจะได้ว่าสมัยนั้นมันแพงมากเว้ยน่าจะหลายพันมั้ง 3-4 พันบาทได้เลยมั้ง มาดูกันว่ามันแต้มมันดีไหม <laughs> เอาจริงผมก็ไม่คาดหวังอะไรก็รู้เลยว่ามันไม่น่าจะดีอะไรแต่เอาไปว่าเล่นพอเป็นวิธีแล้วกันผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับนะ นี่ตอนนี้เราอยู่ใน M1 ผมใช้ไพ่เป็นไพ่ dark แล้วก็ไพ่มินนะครับตามจริงถ้าใครจะเล่นท่ายากไปใช้ไพ่ทับทิมอะไรเงี้ยก็ได้นะช่วงนี้ไพ่ทับทิมก็เริ่มเห็นเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้วนะครับผมนะเพราะว่าบางเซตบางด่านมันเอื้อกับไพ่ทับทิมมากกว่าอะไรพวกนั้นนะก็แล้วแต่มีเลยนะพอดีว่าผมมีอย่างละใบผมก็เลยไม่สามารถเล่นแบบว่า dark 2ทับทิม2ไม่ไหว ได้แค่อย่างละ1นะครับ นี้เราก็วิ่งไปนี่เราใส่เป็นเครื่องยนต์นะครับก็จะได้ระยะไกลหน่อยผมลองเล่นแบบไม่ใส่เครื่องยนต์แล้วรู้สึกว่า มันระยะมันสั้นไปหน่อยแล้วแต่มันไม่ค่อย work ครับ ที่เราใส่เครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์ดีกว่าหลังจากที่ผมทดสอบไปนะครับ นี่เราก็เก็บเจ้าตัวนี้ต่อ ไปโดดไปนะครับ นี่ขึ้นโมนาไทม์ครับโมนาไทม์ได้ลูกโป่งอีกหนึ่งแต้มเด้งไป6-7 แสนนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลอย เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยที่เราลงจะลงต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นมิมมี่เลยนะครับมิมมี่คือตัวสีเหลืองนะคือมันมาเป็นเซตคู่กันนะมันมาเจ้าตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ใน patch นั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวไหนแต้มจะดีกว่าแต่เจ้าตัวนี้มันอาจจะดีกว่าหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีเพิ่มเลือดอ่ะให้สัตว์เลี้ยงคือสัตว์เลี้ยงมันมีการเพิ่มเลือดสลับกับปาร์ตี้เยลลี่กล้วยอะไรไม่รู้ของมันอ่ะมันก็มีเลือดหน่อยๆมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับแต่ก็ยังมีติดอยู่บ้างนะครับเทียบกับมิมมี่นี่มิมมี่ผมจำว่าสัตว์เลี้ยงมันแบบเป็นดอกไม้เล็กๆเองมั้งไม่ได้ให้เลือดอะไรนะครับก็ภาษีเซตนี้อาจจะดูดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยไม้แรกเนี่ยเราเหลืออีก2อันก็จะได้ใช้ skill ใหญ่ นี่ ปึ๊บ318น่าจะจบที่35นะครับ35ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย นี่โอ้โหขวดเลือดแม่มันน่าจะไปให้ผัด2เนาะถ้าให้ผัด2นี่คือแจ่มเลย นะผมว่าเกิน350นี่เกินนะครับ วิ่งได้นิดนึง จบที่355ครับแล้วก็น้องบูพายต่อ น้องบูพายนี่ผมรู้สึกว่าการอัปเดตรอบนี้คือไม่ค่อยต่างกับแบบเดิมคือแบบเดิมเนี่ยเวลาปล่อย skill ผมจะต้องปล่อย skill เล็กเพราะแบบใหม่มามันไม่ได้ปล่อย skill ก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรเป็นตัวที่คุ้นชินอย่างเร็วว่ามีหลายตัวที่แบบผมหยิบมาเล่นตอนแรกแบบโอ้โหแบบไม่ชินเลยนะเพราะว่าหลายตัวทุกตัวแหละมันปรับไม่ให้ใช้ skill ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็จะรู้สึกแปลกๆในหลายๆตัวไอ้บูพายเป็นตัวที่ชินไม่รู้ทำไมชินอยู่แล้วโดยเฉพาะเล่นมันบ่อยแล้วไม่รู้ <laughs> นะครับตอนนี้ผมใช้เป็นไพ่เปปเปอร์มินที่ไม้2นะครับแต่ผมจะพยายามรีบเคลียร์หน่อยเพราะว่าดูจากระยะทางเนี่ยมันจะวิ่งได้ค่อนข้างสั้นด้วยว่ามัน ไม้แรกอะเนาะมันไม่ได้ระยะไกลนะครับ ซึ่งแต้มเนี่ยถ้ามันได้โซนประมาณ550ล้านขึ้นเนี่ยผมว่าแต้มถ้าผมเล่นเองนะแต้มประมาณ550ล้านก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะถ้าต่ำกว่า550ล้านใน M Land 1ผมว่าแต้มอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับเพราะมีท่านหนึ่งเขาให้ feedback ผมว่า พี่ถ้าพี่ทำแบบว่าเกณฑ์คะแนนด้วยก็น่าจะน่าสนใจดีผมก็น่าสนใจดีผมอาจจะทำได้บางตัวบางตัวผมอาจจะชี้ชัดไม่ได้นะถ้าตัวไหนผมชี้ชัดได้ผมก็จะพูดในส่วนของท้ายของการเล่นเซตนั้นให้นะครับตายนะครับอันนี้ตายเมื่อกี้บางคนสงสัยเฮ้ยพี่สัตว์เลี้ยงมาเสก item พี่เก็บไม่โดนหรอเก็บโดนนะแต่เมื่อกี้มันเป็น item ที่ไม่ได้เป็นตัวเพิ่มเลือดเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะปล่อยสลับกันนะครับ นะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่ผมบอกว่าไอ้550 500คือย้ำอีกทีว่าจากที่ผมเล่นเองนะเพราะว่าบาง ID บางคนอาจจะมีไพ่ไม่เต็มมันก็จะทดสอบเทียบใช้มาตรฐานเดียวกับผมไม่ได้มาตรฐานผมคือโดยอ้างอิงโดยที่ไพ่เต็มนะครับ โอ้ยได้เท่าไหร่เนี่ยฟึบฟึบฟึบยิงกองสุดท้ายได้มานิดหน่อยได้มา522โอ้แต้มน้อยกากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับแต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่สวัสดีครับ